สวัสดีครับพี่น้องปองกกพี่น้องปองป่ายมือนี้มาในช่องเสี่ยอ๊อกเพชรลำเพลินคือเก่าเหมือนเดิมครับกับบรรยากาศพี่น้องในสำนักงานมือนี้ ไปซื้อ อุปกรณ์ นะครับแนวกิน นะครับกับพ่ออ้วนนะครับ ไม่พ่ออ้วนต้มข้าวมื้อนี้มีเมนู หยังน้อพี่น้องเนี่ยวันนี้มีเมนูต้มข้าว นะครับกับพ่อในอ้วนสองคน นะครับโอ้ย ตายตาย งานแห่งบ่มีนะครับพี่น้องครับ ซื้อเนื้อกินแต่ละคาบกันนี่แล้วเบิดไปคาบละ ร้อยคาบละห้าสิบ นะครับ เป็นกำลังใจเสี่ยอ๊อกในเด้อนะครับพี่น้อง แต่ละคาบแต่ละคาบ บรรยากาศในสำนักงานนะครับพี่น้อง ก็เฮ็ดจั่งใดเนาะ นะครับบ่ซื้อมากินก็บ่มีแล้วแนวอยู่แนวกิน นะครับก็ซื้อมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกับพ่ออ้วน นี่แหละครับกับพ่ออ้วนก็ ว่ากัน นะครับคาบละ แปดสิบบาท หกสิบบาทเนี่ย นะครับเฮ็ด ว่ากันนี่แหละพี่น้อง มามื้อนี้มีเมนูหยัง มาเบิ่งนำกันกับเสี่ยอ๊อกนะครับพี่น้องครับ กับเมนูวันนี้ นะครับนี่แหละพี่น้อง มื้อนี้ได้นี่แหละ ต้นหอมน้ำมันพืชไว้เจียวหมู นะครับ มื้อนี้มีเมนูข้าวต้มนะครับพี่น้องครับ โอ้ นี่แหละพี่น้องแต่ละมื้อแต่ละเว้น นะครับ ว่ากันคาบละห้าสิบบาทหกสิบบาท นะครับ ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนะครับในบรรยากาศในสำนักงานหมอลำเพชรลำเพลิน ยามค่ำยามแลงนะครับพี่น้องก็สี สีเงียบๆแหน่จักหน่อย นะครับเพราะว่าอยู่กับพ่อ อ้วนสองคน นะครับ ตกยามค่ำยามแลงกับพาเปิดฟืนเปิดไฟ นะครับ นี่แหละพี่น้อง บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ พ่ออ้วนก็ต้มข้าวนะครับ เมนูง่ายๆ นะครับก็ไปซื้อ นี่แหละวัตถุดิบ นะครับน้ำมันหมูกระเทียมต้นหอม เงียบเนาะพี่น้องนะครับในสำนักงานเฮา โอ้ยามใดสิฮอด ขอส่งขอซ่อมบุญเนี่ย พ่ออ้วนก็ เฮ็ดไว้อย่างดีเด้ครับพี่น้องนี่แหละ นอนไสก็บ่สู้นอน อยู่บงนี้ดอกนะครับพี่น้อง บ้านอาจารย์นั่นสิตีกันนั่นด้วย ไป โอ้เมนูหยังน้อพ่อมื้อนี้
เมนูเบาๆโจ๊ก
เบาๆโจ๊กข้าวต้ม
ธรรมดาโจ๊กเขาจะกินน้ำมื้อเช้าครับแต่ว่า
โอ้
เฮาเฮ็ดยามมื้อแลง
แม่น
คิดอยาก
เดี๋ยวพี่น้อง ต้มใส่หมู
คิดอยากคิดอยาก
คิดยากนะครับ
อาหารเบาๆยามมื้อแลงโจ๊ก
แม่นข้าวต้ม นะครับนี่
ได้ กินยามมื้อเช้าก็ได้อยู่
<laughs> พูดอะพ่ออ้วนอุปกรณ์เรา
ต้องเคี่ยวหมูซะก่อนครับ
เจียวหมู
อืมแบบนี้ต้องผสมด้วยกัน
โอ้นี่
เคี่ยวหมูให้หอมๆแล้วกันครับ
พี่น้องหมู แม่น นี่แหละน้ำคำย่ำแรงอ่ะอยู่กับพ่ออ้วนสองคนนี่แหละครับพี่น้อง
อืม
ออก เงินเดือนซื้ออยู่ซื้อกินอยู่นี่แหละสองคนโอ้ยยังไงเอาพาเฮา งานหยุดยาว
อืม เฮ็ดยาวครับ ลงทุนกันอยู่นี่เฮา
<laughs> เออเงินแห่งลอยๆนี่แหละ อุปกรณ์แต่ละนี่พี่น้อง
เออ
น้ำมันหม้อน้ำมันหมูน้ำปลาผงชูรส
อืม
นี่แหละครับ
ออกกันซื้ออยู่นี่ล่ะ
พอกันซื้ออยู่นี่แหละ พวกเราก็อยู่ แต่บ่ อยู่เฝ้ากับบ่มีผู้ใดอยู่นะครับพี่น้องเฝ้าสำนักงานนี่เพิ่น นี่ก็ต้องได้อยู่เฝ้าแล้วเนาะพ่อ
งาน
เป็นหูเป็นตาเพิ่น เกี่ยว
บ่มีเฮาอยู่ก็บ่มีผู้อยู่หรอก
แม่น แต่ขนาดคนอยู่ซื่อๆคนแปลกหน้าก็ยังขี่เข้ารถมานั่นอยู่เด้
อืม
อันตราย เข้าขวางเพิ่นก็หลายบัดนี้ มีแต่ว่าของสำคัญเนาะ นี่เกี่ยวหมู
กระเทียม หอมกระเทียมไม่ห้อยแล้วครับพี่น้อง
แม่นครับ ข้าวต้มโอ้ยใส่หมูความหอมห่วยๆ
อืม
โอ้ยสดกินอยู่เบิด ขึ้นแล้วมันเป็นอาหารที่แบบว่า อิ่มบ่เป็นเด้พี่น้อง นี่ล่ะเสี่ยอ๊อกก็นอนอยู่นี่แหละครับ กับพ่ออ้วนสองคนแม่อสมก็ไป ทั่ว ไปทั่ว
เที่ยว
หา รับจ็อบ พอได้รายได้เสริมตัว
บ่มาง่ายอสม
แม่น
เราทำมือกันเลยพี่
พูดแล้วเป็นอาทิตย์พูดแล้ว เจียวหมูหอมๆหมูนี่ต้องเจียวก่อนนี่เนาะเพอ
อ๋อเคี่ยวเคี่ยว
ถ้าเราไปต้มใส่ข้าวต้มมันสิคาว
มันข้าวครับเขาเคี่ยว
แม่น
เคี่ยวต้มก็ต้องฟักมันต้องต้มพร้อมกัน
อืม
มันจังสิ สุก
แม่น นี่พี่น้อง บรรยากาศในสำนักงาน
ของมาต้องเกี่ยว
อืม จะเป็นประมาณนี้นะครับพี่น้อง นี่แหละครับ ซื้ออยู่ซื้อกินกับพ่ออ้วน สองคนพี่น้องเอ้ยนะครับ นี่แหละ งานกะแหงบ่มี นะครับพี่น้อง บางเที่ยก็ เห็นใจเพิ่นอยู่ดินะครับพ่ออ้วน ผู้เพิ่นเฝ้านำ สำนักงาน นะครับ แต่ละมื้อก็รายได้ก็บ่เข้าเนาะบอกง่ายๆ นะครับก็เบิดไปแล้วคาบละร้อย มื้อละร้อยมื้อละร้อยเอาเต็มที่ซะ นะครับเสี่ยอ๊อกก็เบิดมื้อละร้อย พ่ออ้วนมื้อนี้ นะครับพี่น้อง ชีวิตประจำวัน นะครับ ก็บ่ได้ยาก กับ พ่อกับแม่นะครับพ่อผู้ใหญ่บ้านแม่พร แนวอยู่กันสองคนหนึ่ง นะครับพี่น้อง ก็ก็ก็แก๊กๆว่าเงินกันมาซื้ออยู่ซื้อกินนะครับคันสิซื้อมากินผู้เดียวหนักเติบนะครับผมบอกเลย นะครับอย่างน้อยก็เออพอไป คาบนี้เฮา ต้มไก่ ประกันผู้ละห้าสิบบาท คาบหนึ่งก็แปดร้อยแล้วนะครับพี่น้อง ยามแลงมากก็ ซื้อข้าวถุงมากินถ้าแม่นตลาดบ้านแพง นะครับก็กับพ่ออ้วนก็ประมาณนี้ นะครับอยู่กับเราสองคน นะครับพี่น้อง แล้ว ยามนั้นก็ได้เฝ้าของสิ่งของนี่แล้วนะครับ สิ่งเฝ้าของให้เพิ่นเป็นหูเป็นตา ท่านพ่อผู้ใหญ่แม่พร นะครับ หาเปิดฟืนเปิดไฟตัวบัน ตกยามค่ำยามแลงมาแล้วก็เปิดฟืนเปิดไฟไว้ นะครับเปิดฟืนเปิดไฟไว้คือจังเฮ็ดคือจังคนอยู่นะครับพี่น้องครับ คนขโมยก็จังบ่กล้าละลับละล่วง นะครับถ้าเขาสิปิด มืดอือทือเลยก็ คนก็เข้ามาก็ว่าห้วยบ่มีคนอยู่ตัวนี่นะครับ นี่แหละยามแลงสิบรรยากาศจังซี่ล่ะครับพี่น้อง อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อที่กดติดตามนะครับในช่องเสี่ยอ๊อกเพชรลำเพลิน นะครับพี่น้องครับก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเดี๋ยวจังมาพบพ้อกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้บ่มีหลายก็ขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องนะครับ ที่กดติดตามช่องเสี่ยอ๊อกเพชรลำเพลิน นะครับก็ขอขอบคุณหลายๆอ่ะจังมาพบพ้อกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ ก็ขอขอบคุณครับ